ครับ มาพบกับพาไปกินครับมื้อนี้ สร้างไงเฮ็ด ก้อยบักหอยสู่กินครับก้อยบักหอยสูตรเด็ด โพด อ่า อ่าเป็นตะเสียบขนาดแล้วก็ได้อันนั้นครับปิ้งไส้กรอกครับอยู่ในเตา กินข้าวเช้านำกันครับ ครับส่องพาไปกิน นี่ก็อยู่ที่ทำงานครับตอนเช้า อ่าโอ้ยก้อยบักหอย แซ่บขนาดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมากินข้าวเช้านำกัน ชิมซะก่อน เอาท่าดูบ่ สุดยอดสุดยอดอ่าสุดยอดอะ ใส่พริกหลายเผ็ดอะ ปิ้งไส้กรอกก็สุกเรียบร้อยครับ หากินข้าวเช้านำกันครับบาดนี้ อ่า มาเลยครับ นะครับกินข้าวเช้านำกันก็ได้ ผัดเผ็ดปลาดุก ปิ้งไส้กรอก แล้วก็ ก้อยบักหอยวันนี้คนน้อยครับมาบ่ทันครบอยู่ กินก่อนดอกครับบ่ถ่าเด้ มามา มาเด้อครับมากินข้าวนำกัน